อาการเช่นเดียวกัน แล้วเราไปจับหรือว่าไปกินขนมที่เด็กคนนั้นเป็นนะครับ
อืม
ก็คือติดจากการสัมผัสด้วยมือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อาการก็คือว่าเด็กก็จะมีการคันก้น หรือว่าจะมีถ่ายอุจจาระเหลวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พยาธิเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมาวางไข่เวลากลางคืน
ค่ะ
มันจะอยู่ในตามลำไส้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลางคืนเนี่ยก็จะออกมาบริเวณรอบรูก้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะมาวางไข่ก็จะทำให้เด็กมีอาการคันก้นนะครับ
ค่ะอีกท่านหนึ่งบอกว่ามีลูก3คนแล้วปรากฏว่าคนที่2เนี่ยดูเขาจะแบบค่อนข้างจะอิจฉาน้องอย่างนี้นี่จะแก้ยังไงมันเป็นความรู้สึกที่เด็กมักจะเป็นหรือมันเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดาหรือยังไงคะ
อ๋อก็จริงๆเป็นในบางคนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพวกนี้อาจจะต้อง ได้รับการอธิบายหรือว่าปลูกฝังตั้งแต่ เด็กยังเล็กนะครับ
ค่ะเราจะทำยังไงถ้าเกิดว่าลูกอิจฉาน้องอย่างนี้
โดย ก็คือว่าโดยปกติเนี่ยถ้าเกิดว่า น้องคลอดออกมาใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
เราอาจจะต้องปลูกฝังให้พี่ มีการ มีความรู้สึกรักน้องนะครับอาจจะให้เขามีส่วนร่วมในการดูแลน้องซึ่งแล้วก็ตัวพ่อแม่เองเนี่ยก็ เวลาแสดงออกเนี่ยก็คือต้องเป็นกลางคืออาจจะไม่ไปเอ็นเอียงไปทางลูกคนเล็กมากเกินไปเราอาจจะต้องดูแลคนโตด้วยนะครับแล้วก็หัดให้ลูกคนโตเนี่ยอาจจะดูแลน้องบ้างเช่นอาจจะช่วยหยิบของหยิบนู่นหยิบนี่ให้น้องเวลาแม่จะหยิบจับอะไรเนี่ยให้
ค่ะ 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 เหมือนให้เขาเป็นส่วนหนึ่งในการดูน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ใช่แล้วเขา ก็จะรู้สึกว่าน้องเป็นน้องของเราเขาจะเกิดความรักพวกนี้ตอนโตขึ้นเนี่ยก็จะโอกาสที่จะมีการอิจฉาเนี่ยน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
อีกท่านหนึ่งบอกว่าลูกชายค่ะไปหาหมอทานยาลดน้ำมูกมา1อาทิตย์แล้วแต่ว่ายังไม่หายอยากทราบว่าอาการเกิดจากอะไรเป็นเด็กอายุ1ปี2เดือนค่ะ
อ๋อก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นหวัดเรื้อรังอันดับแรกเนี่ยอาจจะต้องดูว่าลักษณะหวัดนะครับมีเปลี่ยนสีหรือเปล่าหรือว่า
ค่ะ
มีไข้อะไรร่วมด้วยหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดว่าหวัดปกติอย่างที่บอกปกติ 2-3 วันก็จะดีขึ้นละนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องดูอาการอย่างอื่นด้วยเริ่มเช่นน้องมีไอมีอาการหอบเหนื่อยไหม
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดว่ามีอาการไอด้วยเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของหวัด ลงในปอดหรือว่าอาจจะมีอาการของหลอดลมอักเสบนะครับหรืออันนึงที่เจอบ่อยที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของไซนัสอักเสบนะครับก็คือน้ำมูกอาจจะอยู่ในโพรงจมูกเวลานานๆนะครับแล้วก็จะทำให้เชื้อ ที่อยู่ในโพรงจมูกเนี่ยมันก่อตัวขึ้นได้ก็จะทำให้มีไซนัสอักเสบได้ครับ
ค่ะมาถึงเรื่องของการให้วัคซีนในเด็กจริงๆการให้วัคซีนป้องกันโรคในเด็กนี่สำคัญแค่ไหนยังไงคะ
ก็การให้วัคซีนในเด็กเนี่ยก็คือเราจะให้ตั้งแต่แรกคลอดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ หลังจากที่คลอดออกมาใหม่ๆวัคซีนที่ให้กับเด็กแรกคลอดเนี่ยก็จะมี วัคซีน ป้องกันโรคตับอักเสบบีนะครับแล้วก็วัคซีนป้องกันวัณโรค2ตัวซึ่งในเด็กแรกคลอดเราจะให้2ตัวนี้เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ย
สำคัญแค่ไหนคะพวกนี้
ก็คือในแต่ละตัวเนี่ยก็คือตับอักเสบบีเจอบ่อยในบ้านเราอยู่แล้วนะครับ
ยังไง ค่ะ
เด็กทุกคนก็ได้รับการฉีดเป็นวัคซีนพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้เนี่ย ก็อย่างที่เรา ในผู้ใหญ่เราไปตรวจเลือดปกติเราก็ต้องเช็คอยู่แล้วว่ามีการตับอักเสบบีหรือเปล่าหรือเวลาเราไปบริจาคเลือดเพราะว่าพวกนี้นี่ก็อาจจะทำให้ คนไข้มีอาการของโรคตับนะครับแล้วก็พวกนี้นี่มันจะติดต่อกันทางกันได้ในทางเลือดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนเรื่องของวัณโรคนี่ก็คือช่วยป้องกันวัณโรคที่จะเกิดขึ้นได้ในร่างกายส่วนต่างๆได้เช่นในสมองในเยื่อหุ้มสมอง
ค่ะ
ในปอดในต่อมน้ำเหลืองได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนวัคซีนอื่นๆนะครับที่ควรได้รับเนี่ยก็คือก็จะมีเรื่องของ ป้องกันเรื่องของคอตีบไอกรนบาดทะยักนะครับแล้วก็โปลิโอแล้วก็เยื่อหุ้มสมองอักเสบฮิปนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของหัดเยอรมันคางทูม
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ ป้องกันโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ
พวกนี้ก็คือว่าพอเด็กเริ่มโตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็จะต้องมีการให้วัคซีนเป็นระยะเป็นระยะ
ใช่ครับ
ต้องให้ไปเรื่อยๆจนกี่ขวบคะ
จริงๆแล้วการให้วัคซีนเนี่ยก็คือให้จนโตเลยนะครับก็คือในช่วงแรกจะให้ถี่นิดนึงนะครับในช่วง 2-3 ปีแรกจะให้ถี่นิดนึงแล้วก็ ระยะโตขึ้นนิดนึงเนี่ยเราก็จะเริ่มห่างขึ้นเพราะว่าเด็กก็เริ่มสร้างภูมิคุ้มกันได้ละเราแค่ฉีดกระตุ้นตัวเดิมให้เขามีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นอีกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนในเด็กโตหรือว่า10 กว่าขวบขึ้นไปเนี่ยก็จะมีการฉีดกระตุ้นเป็นระยะระยะห่างขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับ
อย่างนี้แม่จะรู้ได้ไงว่าพอคลอดลูกออกมาแล้วช่วงนี้จะต้องพาไปให้วัคซีนตัวนี้ช่วงนี้จะต้องพาไปให้วัคซีนตัวนี้
ก็ ปกติจะมีนัด ของทางโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับก็จะมีการบอกว่าวันนี้เรามาฉีดวัคซีนอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ป้องกันโรคอะไรนะครับแล้วก็
ครั้งต่อไปจะต้องเป็นอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ครั้งต่อไปอายุเมื่อไหร่อายุเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่ก็ที่เด็กจำเป็นต้องฉีดก็คือเป็นวัคซีนหลักๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีวัคซีนเสริมบางตัวซึ่งเข้ามาใหม่ก็คือแพทย์ก็จะแนะนำให้ผู้ปกครองทราบแล้วว่า มีวัคซีนอะไรบ้างคุณแม่ต้องการหรือเปล่าหรือว่ามีความจำเป็นยังไงหรือว่ามันช่วยมากน้อยแค่ไหนอย่างนี้ก็คือก็จะช่วยตัดสินใจให้ผู้ปกครองได้คิดว่าเนี่ยมีความสำคัญไหมเขาก็จะเป็นคนตัดสินใจว่าโอเคให้ลูกคนนี้นะให้ลูกคนนี้นะ
ค่ะถ้าสมมุติว่าเวลาเขาได้รับวัคซีนแล้วมีแบบจะมีผลข้างเคียงมีอะไรบ้างไหมคะมีปฏิกิริยาอะไรต่อตัวเด็กบ้างไหมเด็กอาจจะมีอะไรแปลกไปหรือเปล่าคะ
ก็ มีได้ครับก็
อย่างเช่น
โดยที่เจอบ่อยที่สุดก็คือเรื่องไข้เรื่องของไข้นะครับ
พอได้รับวัคซีนแล้วมีไข้เหรอคะ
ได้ครับก็คือว่ามันจะเป็น ปฏิกิริยาตอบสนองต่อตัวยาหรือตัววัคซีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ก็คือตัวนี้ไม่ต้องกลัวซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีวัคซีนที่ผลิตออกมาใหม่ละ
ค่ะ
ก็จะทำให้ โอกาสที่จะมีไข้ลดลง
ก็คือแสดงว่าเดี๋ยวนี้เราจะไม่ค่อยเห็นเด็กรับวัคซีนแล้วเป็นไข้ละไม่
อย่าง ก็น้อยน้อยลงเยอะแล้วครับนอกจากว่าเราอาจจะไปฉีด
ค่ะ
ในสถานที่ที่ยังใช้วัคซีน ที่เป็นไข้อยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางตัวก็จะทำให้เด็กไข้สูงได้โดยเฉพาะวัคซีนรวมตอนอายุ2เดือน4เดือน6 เดือน
ทำไมเด็กถึงเป็นไข้ได้คะได้รับวัคซีนแล้ว
มันเป็นผลจากตัวยานะครับหรือว่าเป็นจากตัวเชื้อวัคซีนก็คือเป็นการสกัดเชื้อออกมานะครับซึ่งเอามาฉีดเข้าสู่ร่างกายให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ พวกนี้ถ้าสมมติว่าเป็นไข้จากวัคซีนเป็นนานไหมคะแล้วแรงไหมหรือว่า
ซึ่ง วันเดียวหายเลยครับ 24 ชั่วโมงส่วนใหญ่ก็คือใน1วันนะครับแล้วอย่างที่กล่าวมาถ้าเกิดเป็นเดี๋ยวนี้เป็นวัคซีนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีแค่ตัวลุมๆหรือไม่แค่งอแงหรือบางคนก็ไม่มีเลย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
บางคนก็ปกติไปเลย
ใช่
ถ้าสมมุติว่าคุณแม่อาจจะไม่รู้หรือว่าลืมไปหรือยังไงถ้าเกิดกลายเป็นว่าลูกคลอดออกมาแล้วลูกไม่ได้รับวัคซีนจะมีผลอะไรไหมคะอืม
ก็ โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเวลาแนะนำถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ไม่สะดวกมาหรือว่าวันนั้นเด็กไม่สบายมารับไม่ได้ก็จะบอกว่าให้มา
ค่ะ
ก่อนให้มาหลังวันที่นัดก็คือให้ยืดเวลาออกไปไม่ให้มาก่อนเพราะว่ามันจะเป็นการชนกันวัคซีนมันจะชนกันทำให้การสร้างภูมิไม่เต็มที่นะครับถ้าเกิดเลยไปก็ไม่ได้ซีเรียสมากก็คืออาจจะเลยไปสักอาทิตย์หนึ่ง2
ค่ะ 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 อืม
อาทิตย์ก็ได้ครับไม่เป็นไร
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กที่ไม่เคยได้รับเลยล่ะคะไม่ได้รับวัคซีนเลยจะมีผลอะไรไหม
ถ้าไม่รับวัคซีนเลยเนี่ยก็จะ คือก็ตามโรคนั้นเลยถ้าสมมติว่าเหมือนกับโรคตับอักเสบ
มีโอกาสจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดอย่างนี้เหรอคะ
ตามโรคเลยครับก็คือถ้าเกิดตามชื่อโรคคอตีบไอกรนบาดทะยักก็เป็นได้หมดนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งโดยปกติเดี๋ยวนี้เจอน้อยน้อยมากนะครับในบ้านเราเพราะว่าเดี๋ยวนี้ได้รับวัคซีนกันเกือบน่าจะ
ค่ะ
100% แล้วนะครับบอกว่า
ค่ะ มีคำถามจากทางบ้านบอกว่าลูกค่ะอายุ1 เดือนอายุ1 เดือนแล้วมีขี้ตาตลอดเลยไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรจะแก้ไขยังไงดีค่ะ
ครับ ก็ในเด็กเล็กส่วนใหญ่นะครับอายุ1 เดือนเนี่ยก็ถ้าเกิดขี้ตาที่เจอบ่อยโดยส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากท่อน้ำตาอุดตันนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่าลักษณะขี้ตาเนี่ยสีเหลืองสีเขียวอะไรหรือเปล่านะครับแล้วก็มีเรื่องของตาแดงร่วมด้วยไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเด็กมีตาแดงร่วมด้วยเนี่ยน่าจะเกิดจากสาเหตุตาอักเสบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าในตาขาวเขาเนี่ยยังปกติอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่มีแดงอะไรเนี่ยก็น่าสาเหตุส่วนใหญ่ก็คือเกิดจากท่อน้ำตาอุดตัน
ค่ะ
วิธีการรักษานะครับก็คือใช้สำลีชุบน้ำต้มสุกเช็ดออกแล้วก็อย่างที่บอกถ้าเกิดเป็นท่อน้ำตาอุดตันเนี่ยเราก็ใช้วิธีการใช้นิ้วก้อยปลายนิ้วก้อยหรือไม่ก็อาจจะใช้คัตเติ้ลบัดนะครับคลึงบริเวณหัวตานะครับเบาๆก็วันหนึ่งทำหลายๆรอบรอบหนึ่งก็สัก
ค่ะ ค่ะ
40-50 ทีเลยนะครับทำหลายๆครั้งเท่าที่เราทำได้พวกนี้ก็จะช่วยเรื่องของขยายท่อน้ำตาทำให้น้ำตาเนี่ยไหลได้สะดวกน้ำตา
ค่ะ
ไอ้ขี้ตาก็จะน้อยลงครับ
อ๋อก็คือจะทำไปสักระยะหนึ่งเดี๋ยวก็จะน้อยลงเอง
ใช่ครับ
ค่ะ อีกท่านหนึ่งบอกว่าเด็กอายุ 11 ขวบแล้วนะคะ อันนี้เริ่มโตแล้ว มีโอกาสเป็นโรคในช่วงที่เขาเป็นกันในฤดูหนาวแบบนี้บ้างไหม เราจะป้องกันยังไงดี
11 ขวบนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูก่อนว่าพื้นฐานของเด็กเนี่ย ก่อนหน้านี้เป็นหวัดหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับ ทางเดินหายใจบ่อยไหมนะครับน้องเขามีโอกาสได้รับเชื้อบ่อยหรือเปล่าถ้าเกิดเขาเป็นมาเรื่อยๆหรือว่าน้องเขามีโรคบางอย่างโรคพื้นฐานบางอย่างเช่นโรคเกี่ยวกับ